ยายมีกลมด้วย ยายไปดูงูปลอมไหม
มานี่เด็กๆมานั่งลงนั่งลง
เปิดแม่ อะไรอ่ะยาย
เออหมวกไปไหนเนี่ย
หินงัว
3 3 3 3 7
เด่นเด่น หินงัว ฝนจังฝนจัง
หางยาวไป นู่นเลยนะครับ
เป็นหินแล้วก็มี
ไหนของน้องอ่ะ เออเดี๋ยวก็ปิด รอก่อนค่ะอย่าไปดู
สีดำเลย เป็นหินนะนะหินก้อนแพ็คกันนะ เขาเรียกว่าหินก้อนแพ็ค หินก้อนแพ็ค ที่ออกจะเขียวดำๆ เครื่องเขียวเครื่องดำ ที่ออก
เดี๋ยวมาชมตั้งแต่หางงูนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ ตรงนู้นจะเริ่มตั้งแต่หางนะครับ หางไล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหาง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณท้องนะครับ ท้องที่เห็นอยู่เป็นท้องนะครับ ท้องนะครับ ไล่ลงมาก็ผ่านมาเกือบถึงตัวนะครับ เป็นลำตัว นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นส่วนของเศียรนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นจมูกนะครับ อันนี้ไม่มีการแต่งภาพนะครับ เห็นจมูกไหมครับ จมูกนะครับ แล้วก็ ดวงตานะครับ นะ จมูกแล้วก็ดวงตา ตอนนี้ผู้คนเยอะครับเยอะมากนะฮะ เยอะมาก นั่นก็ นั่ง คาถาบทสวดครับ นั่งกันเป็นกลุ่มประมาณ10 กว่าคนนะริมนู้น กำลังสวดมนต์นะครับ มนต์ นี่ก็
เราเป็นงี้เหรอ
มันจะไหม้
แม่อยากกินเค้ก